ค่ะซึ่งทางด้านของเลขาธิการกปปสนะคะก็ได้ประณามผู้ก่อเหตุความรุนแรงทั้งที่เวทีชุมนุมราชประสงค์แล้วก็ที่เวทีอีกหนึ่งเวทีก็คือที่จังหวัดตราดที่มีการจัดการชุมนุมครั้งแรกนะคะก็เรียกร้องตำรวจได้จับกุมผู้กระทำผิดให้ได้โดยเร็วที่สุดขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะผู้ชุมนุมกปปสก็ได้มีการเคลื่อนขบวนไปในหลายๆจุดเพื่อกดดันรัฐบาลด้วยค่ะแกนนำผู้ชุมนุมกปปสเวทีราชประสงค์และเวทีอโศกก็ได้นำมวลชนเคลื่อนขบวนไปยังกระทรวงพลังงานสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกระทรวงแรงงานและอาคารชินวัตร
ค่ะ
3 เรียกร้องให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่หยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อกดดันรัฐบาลพร้อมทวงถามความรับผิดชอบจากเหตุระเบิดที่บิ๊กซีราชดำริก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่ตั้งส่วนที่แยกราชประสงค์บิดาของเด็กชายกรวิทย์หรือน้องเคนยศอุบลวัย 5 ขวบและเด็กหญิงพัชรากรหรือว่าน้องเค้กยศอุบลวัย 6 ขวบได้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของเด็กทั้งสองที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดท่ามกลางความโศกเศร้าโดยผู้ที่เป็นบิดากล่าวสั้นๆว่าน้องเคนและน้องเค้กเป็นเด็กดีน่ารักยืนยันไม่ได้มาร่วมชุมนุมไม่น่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้านแกนนำจากเวทีแจ้งวัฒนะได้นำมวลชนเคลื่อนขบวนมาปิดล้อมที่สถานีโทรทัศน์ Voice TV ถนนวิภาวดีรังสิตได้เรียกร้องให้นำเสนอความจริงของโครงการรับจำนำข้าวและความเดือดร้อนของชาวนาและเรียกร้องให้ผู้บริหารสถานีออกมาขอโทษกรณีที่เสนอข่าวชาวนาที่มาชุมนุมเป็นชาวนาปลอมโดยหลังจากการเจรจาทางสถานีรับปากที่จะนำเสนอข่าวความเดือดร้อนของชาวนาให้มากขึ้นจากนั้นแกนนำก็ได้นำมวลชนกลับเวทีแจ้งวัฒนะทันที ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ขึ้นเวทีปราศรัยที่เวทีสวนลุมพินีกล่าวแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นพร้อมประณามผู้ก่อเหตุเรียกร้องให้ตำรวจเร่งหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษโดยเร็วเชิญชวนประชาชนทั่วประเทศแต่งชุดดำไว้ทุกข์ให้เด็ก3คนที่เสียชีวิตเป็นเวลา3วัน อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงค่ำวานนี้มีคนร้ายยิงระเบิด M79 ใส่บ้านเลขที่ 71/19 หมู่บ้านพรเพนเพรสถนนเศรษฐศิริ 2 ใกล้พรรคประชาธิปัตย์โดยสะเก็ดระเบิดทำให้รถยนต์ BMW เสียหายแต่ก็ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตตำรวจก็คาดว่าคนร้ายยิงระเบิดมาจากถนน Local Road เรียบทางรถไฟสามเสนมีเป้าหมายมายังที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์แต่วิถีกระสุนผิดพลาดจึงถูกบ้านหลังดังกล่าวและเมื่อเวลาเกือบ 1 นาฬิกาของวันนี้มีเสียงดังคล้ายระเบิดคล้ายเสียงปืนแล้วก็ระเบิดดังขึ้นในหลายๆ ครั้งบริเวณรอบนอกพื้นที่ชุมนุมเวทีกปปส.แยกสีลมมีกาดกปปส.ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย2คนจากนั้นก็ได้มีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นหลายครั้งบริเวณแยกอันดีรุนังแล้วก็แยกสารสินค่ะ